ฝากแจ้งเตือนอันตรายที่มาพร้อมกับหน้าฝนแบบนี้ น้ำท่วม น้ำเยอะแบบนี้นะคะ นี่เลย เสาไฟฟ้านะคะ อันนี้เป็นอันตรายที่หลายๆ คนอาจจะนึกไม่ถึง อาจจะคาดไม่ถึง หรือว่าไม่ได้ระมัดระวัง อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ เนื่องจากว่า พอหน้าฝนนะคะ ก็จะมีน้ำไปท่วม หรือว่าน้ำไปขังบริเวณเสาไฟฟ้า หรือว่าทำให้เสาไฟฟ้าเปียก และเนื่องจากว่า ความเก่าความชำรุด ของเสาไฟฟ้าเองอาจจะทำให้มีไฟฟ้ารั่ว ลงมาที่เสาไฟฟ้าและบริเวณด้านล่างที่มีน้ำขังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาเราไปเข้าใกล้ ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ หลายๆคนก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ หรือไม่ได้ระมัดระวังเวลาที่มีน้ำท่วมขัง เวลาที่มีขยะไปอุดตันบริเวณท่อน้ำแล้วเกิดแบบว่าอุ๊ย น้ำมันไม่ไหลไปเอาขยะออกแล้วไปอยู่ใกล้บริเวณเสาไฟฟ้า ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายตรงนี้ได้นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ฝากเตือนแจ้งกันด้วยนะคะ หลายๆ ครั้งหลายๆ อย่างที่มันเกิดอันตรายขึ้น บางครั้งก็เกิดจากความที่เราเองไม่ได้ระมัดระวังนะคะ บางคนคาดไม่ถึง บางคนก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ก็ฝากเตือนกันด้วยเพราะว่าไฟกับน้ำมันอันตรายมากๆเลยนะคะ ก็ฝากเตือนฝากประชาสัมพันธ์ด้วย ถ้าเกิดว่ามีขยะไปอุดตัน ร่องน้ำอะไรแบบนี้ก็ให้อยู่ห่างๆเสาไฟฟ้าไว้ อย่างน้อยเลยไม่ควรต่ำกว่า1เมตรนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าเผลอไปจับเผลอไปเข้าใกล้จนมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ รวมไปถึงลูกหลานเด็กที่ลงไปเล่นน้ำต่างๆเลยนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยด้วยความ เป็นห่วงมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ก็มีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งหลายๆในหลายๆพื้นที่ด้วยความที่ เราไม่ได้ป้องกันนะคะ ก็ฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ ให้ทุกคนช่วยกันระมัดระวังด้วยนะคะ